ที่บอกว่าถ้าเรายกตู้นี้ไปหนึ่งตู้นะครับ
ครับ
เรามีว่าเรามีที่ที่จะปลูกกัญชาทั้ง10-20 โล
ครับ
ตรงนั้นไม่มีไฟเลย นะฮะบางทีแปลงที่ว่างๆไม่มีไฟเลยเนี่ยเราก็เอาตู้นี้หนึ่งตู้ยกไปวางเลย
อืม อื
นะครับตู้นี้จะผลิตไฟได้เองนะครับสามารถที่จะเป็น
ม
unit ครบในตัวมันสามารถแค่เดินสายต่อเข้ามาก็สามารถจะ operate ฟาร์มเราได้แล้วครับ
ครับ
ตู้นี้ไม่แพงครับ200,000 กว่าบาทเอง ไม่แพงเกิดถ้าเราทำท่านนะฮะเกิดถ้าโรงกัญชาหนึ่งโรงถ้าทัน10 โรงเนี่ยท่านจะ
ถ้าโรงเดียวไม่ต้องใช้ตู้นี้ฮะ
อืม
นะฮะ
แต่ถ้า10โรงเนี่ยใช้นี่ดีกว่า
10 โรงขนาดพื้นที่ขนาดเท่าไหร่ได้ต่อโรงครับ
ครับ ก็โรง6 คูณ 12พวกนี้ฮะครับหรือใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้ครับ
อ๋อ6คูณ 12 10 โรง
ก็ในพื้นที่ประมาณสักไร่สองไร่
และค่า maintenance ก็ปกติ
ครับ ใช่แต่ข้อดีของไอ้เจ้านี่คือเวลาเลิกทำอ่ะ ลากไปทำที่อื่นได้หรือไปขายต่อได้
คือสามารถที่จะติดล้อปั๊บไปได้เลยครับ
ครับ ขนไปได้ฮะ
อืม
แล้วเขาดีไซน์ไว้ลักษณะ
บางครั้งค่าหมดเขาไม่ให้เช่าที่แล้วก็ลากตู้ไปฮะแต่ถ้าเกิดไปสร้างอย่างอื่นเนี่ยมันทุนจมไปเลยครับ
ครับ ในนี้ที่บอกว่าจะมีที่พักนอนพักมีแอร์อะไรเสร็จเรียบร้อยครับเวลาท่านไปมีที่ดินเนี่ยท่านไม่ต้องไปสร้างบ้านก่อนจะไปต้องไปดูแลเสียค่า maintenance เขานี่ไป
ครับ
ตั้งเสร็จปั๊บก็พักผ่อนได้แล้วกลับเรากลับเลย แล้วมีครบชุดหมดทุกอย่างครับชุดควบคุม control
รุ่นต่อไปน่าจะทำห้องเก็บไอ้ช่อดอกแห้งอะไรด้วยนะเพราะว่าเสียเวลาสร้างมากเลยครับลากไปวางจะได้ตรงตามอย.ต้องการนะ
อ่าฮะฮะ
อืม
ครับ ก็มีห้องควบคุมและห้องเก็บช่อดอกแห้งติดไปด้วยกันเลยครับ
อันนี้หมายถึงว่ามันเป็นที่ให้พลังงาน
พักผ่อนได้ครับ
หมายถึงว่าเรานอน
นอนได้ด้วย
เรานอนพักผ่อนได้นะครับ
และที่มันไปดูเดี๋ยวมันควบคุมหก
ใช้พลังงานในนี้ได้หมดฮะ
ตู้ครับมีพวกกล่องควบคุมอยู่
อ๋อควบคุมแอร์ควบคุมอะไรอย่าง
เนี่
ควบคุม
เงี้ยเหรอ
ยฮะ
พัดลมควบคุมการพ่นหมอกควบคุมการให้น้ำให้ปุ๋ยใช่ครับ
อ๋อในเนี้ยนะครับ
นี่ฮะกล่องนี้
จาก
อ๋อ
ฮะกล่องนี้กล่องเดียว
ครับ เป็นไร้สาย
อืม
กล่องนี้นะฮะกล่องนี้
หมดนะเนี่ยที่คุยกันแบบผ่าน wireless ครับ
เอาเลยครับผ่าน
ครับ
wireless หมดเลย
wireless ด้วยครับ
โอ้เทคโนโลยีก้าวล้ำ
แล้วก็ตู้นี้คุมจากมือถือได้ครับ
อ๋อ
เราคุมตู้นี้ผ่านโทรศัพท์มือถืออีกครั้งหนึ่ง
อ๋อแต่เราก็ต้องเซตระบบในนี้ด้วยอันนี้หมายถึงว่า 200,000มันเซตระบบในนี้ได้ไหมครับ
ครับ ก็มีครับมีกล่องเล็กๆควบคุม
ก็รวมในค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ก็รวมอยู่ในนี้แหละในแพ็กเก
ครับ
ที่บอกใช่ไหมครับ
จประมาณนี้ใช่ครับ
โอ้
ครับ
ก็
ครับ
ยอดครับ
ไม่แพงนะครับ
นี่ฮะที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทำก็พวกเมลอน
อืม ครับ
ในบ้านที่ดินพวกนี้เราก็
ก็ไปประยุกต์ใช้กับกัญชา
ใช่ฮะเป็นกัญชาได้
อ๋อมีเรื่องนี้ของจริงขายจริงหรือว่าแค่เป็นโมเดล
ครับเป็นผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจ
เป็นโมเดล
เป็นผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจคือเราเป็นโมเดล
อันนี้เปิด ขายเลย
ขายด้วยแล้วก็เป็นอาหารที่ปลอดสารพิษด้วยและขายเทคโนโลยีด้วย
เป็นโมเดลขายเทคโนโลยีด้วย อืม ครับ
นะเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆตอนนี้เขาจะพ่นหมอกเองละ อัตโนมัติให้น้ำเอง
หมายถึงตัวนี้เชื่อมกับตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อเชื่อมกันโดยอัตโนมัติ
เอ๊ะ ใช่ใช่ฮะเนี่ยเขา ใช่ฮะเนี่ยเขาได้เวลาให้น้ำละเขาก็จะให้น้ำเองโดยเราไม่ต้องมีคนเข้าไปดูว่าลักษณะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเลยครับ
โอ้ สุดยอดเลย อืม
เราก็ทำงานปกติครับเป็นหมอเป็นวิศวกรอะไรก็ทำไปครับ
แล้วก็เชื่อมโยงจากน้ำจากระบบตรงนู้นหรือเรามีตู้ควบคุมน้ำอีกครับ
ฮะ ตู้ควบคุมน้ำเนี่ยฮะ
อยู่ด้านหลัง
แต่มันมีน้ำจากบ่ออย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับมีน้ำจากบ่อ
ครับแล้ว
มันจะสูบมาโดยอัตโนมัติเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้
แล้ว
สูบอัตโนมัติขึ้นมาเก็บบนถัง
ในนี้จะมีกล้องนะคุณหมอ
โอ้
ในนี้มีกล้องเสร็จนะครับคุณหมอนั่งออฟฟิศนะกำลังเซ็นอนุมัติงานนะครับคุณหมอก็นั่งดูว่าโอ้ฟาร์มฉันนี่จะทำงานปกติ
ครับ
โอ้
ครับผม
ดีจังเลย
คือสำหรับคนเมืองหรือครับว่าเป็นอาชีพสองอาชีพสามอาชีพได้เลยครับ
อืม ครับ ดีมาก
นี่ฮะเนี่ยเขาจะทำเขาเองอัตโนมัติเราไม่ต้องมานั่งรถนั่งอะไร
ๆอย่างเงี้ยเวลาชุดอย่างเงี้ยการซ่อมแซมหรือการ maintenance นี่มันยุ่งยากไหมครับ
ไม่แทบไม่ต้องแตะอะไรมันเลยครับเนี่ยไอ้กล่องควบคุมอยู่นู่นครับ
แต่น้ำเนี่ยผมว่าต้องไม่ใช่น้ำจากคลอรีนหรืออะไร
ครับ ก็ได้หมดเลยครับน้ำคลอรีนก็ได้เพราะว่าผักมันชอบ
ท่อมันไม่ตันเหรอ
ไม่ตันครับผักนี้ชอบน้ำคลอรีนนะครับมันเป็นปุ๋ยครับมัน
อ๋อใช่มัน
มีคอรีอยู่หน่อยหนึ่ง
มีแร่ธาตุอยู่แล้ว
แต่ว่ามันแพงแค่นั้นเองนะค่าน้ำฮะ
<laughs> มีแร่ธาตุ เอามา
เราแต่ถ้าดูดจากบ่อนี่ก็ได้โอ้ได้นี่อุดมสมบูรณ์ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับนี่เมลอนกำลังออกดอกสวยนะครับ
อันนี้ก็เป็นโมเดลเหมือนกัน
ก็ครับ
ตอนนี้เป็น
เวลาผลผลิตออกไปไหนครับ
โอ้ขายที่ร้านกาแฟแล้วก็แจก
ไม่พอฮะไม่ทัน
เหรอ
ไม่ทันครับไม่ทัน
โอ
ออก้มาวันสองวันนี่คนแย่งกันปุ๊บปุ๊บหมดฮะเพราะเมลอนที่นี่ปลูกอร่อยมาก
อืม
เพราะนี่เราปลูกมาประมาณ3 ปีแล้วเราเชี่ยวชาญนะคุณ
คุณหมอครับ
อืม
อันนี้คือเป็นแขนกลที่เราทำให้สารอาหาร
เห็นนะฮะที่มันกำลังเคลื่อนมา
นะให้กำลังเคลื่อนมาแล้วฮะนี่กำลัง
ข้างบนฮะ
โอ
เคลื่อนมา
้
กำลังเคลื่อนมาเพราะฉะนั้นในโรงเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาคนเข้าไปเพื่อจะเอาเชื้อโรคไปแพร่เผยแพร่
โอ้โหดีจังเลย
เราอยู่ข้างนอกเราก็คุมเขาตลอดฮะ
ดีมากดีมาก
ที่สำคัญทำเองหมดเลยครับ
สุดยอดเลยครับ
สามารถ ถ่ายทอดให้น้องๆ
ประเทศไทยก็พัฒนาไปเยอะเหมือนกันนะ
ในอนาคต ครับ ครับ
ลดการติด คือกัญชาเนี่ยสิ่ง
ลดการติดเชื้อ
ครับ
สำคัญก็คือลดการปนเปื้อนและติดเชื้อเวลาเข้าไป
ใช่ฮะ ถ้าทำอย่างนี้เหมาะสำหรับโรงกัญชาเลยครับเนี่ย
โอ้โหแต่ใช้ที่พี่โย โอ้โหนี่ประยุกต์ใช้ได้เลย
ครับ
ต้นทุนต่อโรงยังไม่เชื่อมกับตรงนู้นนะประมาณเท่าไหร่ครับนี่6 คูณ 8 คูณ 12เนาะ
ครับ ตัวนี้ถ้าแขนกลก็
เก่งมาก
แขนกล
ไม่ได้หรอกหุ่นยนต์ที่มันเปิดรหัส
ไม่เกินหมื่น
ไม่เกินหมื่น
ไม่เกิน ครับเรา
ต้นทุนไม่แพงครับ
คนเซตเวลาก็ทำเช้าเกินฮะโอ้โห
โอ้โหดีจัง
ไม่ ไม่ได้ทิ้งเวลากัน
ต้นทุนไม่แพง
โอ้เป็นโมเดลจำลอง
ครับ
ยอดเลยน้องกบเอาไปใช้ไหมน้องกบไม่ใช้เพราะน้องกบเขาอยู่ทั้งวันทั้งคืนในโรงกัญชาเขา
ของเขาไฮเทคกว่านี้ฮะที่ทุ่งแพมระบบครบกว่า
ยอด เยี่ยมมากเลย
ครับ เราอันนี้ลงปลูกผักเรา
นี่ จะเห็นว่าที่เราปลูกคะน้าเยอะเพราะว่าคะน้านี่เป็น พืชที่มีสารพิษเยอะ
ต้องปลูกเองดีกว่า
ที่คุณนาฏบอกว่าจะปลูกทานดีกว่า
ครับเราชอบทานแต่ว่าทานทีไรจะทานแต่ละครั้งอายุสั้นลงทุกครั้งอ่ะเพราะฉะนั้นก็ปลูกเองดีกว่าปลอดภัย
แล้ว
ส่วนผักบุ้งอย่างนี้เราก็ซื้อชาวบ้าน
สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดก็คือไม่ทานอะไรเลย
ไม่ทานอะไรเลย
ครับ
<laughs> จริงครับไก่ก็หมู สารพิษเยอะหมดเลยครับ
ครับ
โอ้
นี่ฮะกระท่อม มานั่งพักได้นะฮะ
นึกว่าต้นกระท่อม
ต้นกระท่อมยังไม่มีครับมีแต่กระท่อมไม่ใช่
กระท่อมใบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ๋อนึกว่าถึงนี่นา
เดี๋ยวเราเลี้ยงตอนนี้ที่บอกที่ดูที่รูปว่าตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะ แล้วก็มาขุดแล้วก็ทำบ่อเพื่อเลี้ยงปลา เขาก็อยู่ในธรรมชาติโดยไม่ต้องตีออกซิเจน
อ๋อ
นะอยู่ธรรมชาติเลยร้อนนะระวังตกนะ
โอ้ย
ที่จริงหากระท่อมมาปลูกก็ดี24มีผลละ
เหรอฮะก็
ถ้าจะเอามาลูดเคี้ยวเนี่ยไม่ต้องขออนุญาตปลูกได้เลย
อยาก แต่ต้องพันเราไม่ทราบพันเขาเลยนะ
อันนี้ทานอะไรก็ได้ครับ
พันก็
เหรอฮะอ๋
ถามสายพันธุ์
จะกินกระท่อม
อครับเชิญครับ
ถ้าเน้นเคี้ยวก็ อะไรนะ
ดีฮะ
แตงกวา
อะไรนี่โอ้
แตงกวา
อ๋อครับผม
ขาวแตงกวา
นี่ฮะ นี่เราให้เขาทรีทเมนต์โดยธรรมชาตินะฮะ
ใช่คุยกับ
บ่อนี้จะไม่มีการ
ใช่
บำบัดน้ำเสีย ให้เขาอยู่กับธรรมชาติเรามีแนวคิดว่าบ่อนี้เขาอยู่มานานแล้วเขาน่าจะ
ที่มีการจัดการ ใช่ เป็น product ใน
ธรรมชาติน่ะเขาคงจะทรีตด้วยตัวเขาเอง
ซึ่งมีใบอนุญาตจัดการ ใช่
นะเขาอยู่เพราะนั้นเกิดถ้าเราไปให้ออกซิเจนตีฟองตีฟองถ้าวันไหนไฟเสียปั๊บนะปลาตาย
จริงๆมันต้องมีอะไรมันต้องมีงาน มี เอาไป
นะฮะนี่เราไม่ต้องให้อยู่ธรรมชาติ
ใช่ครับชื่อโบวี่ เรา
เย็น
จะ